ความหวังในการเปิดพรมแดนประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้ชัดมากขึ้นทุกทีนะครับ อย่างที่ภาคใต้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ หนึ่ง เมษายนนี้คนของทั้งสองประเทศอาจจะได้กลับมาค้าขายตามแนวชายแดนคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่จากการที่คุณTICHILAพุทธสารพันธ์ไปพูดคุยกับผู้ประกอบการค้าชายแดน อยู่ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสกลับพบว่าพวกเขาไม่ค่อยคาดหวังมากนัก และที่ผ่านมาเองก็พบว่าทยอยปิดกิจการไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบเลยครับ
เป็นความหวังที่ริบหรี่ครั้งสุดท้ายสำหรับนางอารีนีปูเตะเมื่อทราบข่าวว่าจะมีการกลับมาเปิดด่านพรมแดนไทยมาเลเซียอีกครั้งในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ หลังการเยือนไทยของนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
มันมีความหวัง
เพราะตลอด สอง ปีที่ผ่านมาร้านจำหน่ายเสื้อผ้าและเครื่องประดับ สาม ร้านของเธอในตลาดตาบา ตลาดชายแดนไทยมาเลเซีย อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสต้องปิดตัวลง สินค้าในร้านของเธอต้องขายแบบเลหลังแม้จะขาดทุนเพื่อเอาเงินมาใช้จ่าย
ทุกครั้งที่ได้ยินข่าวว่าอยากจะร้องไห้แบบนี้ทุกครั้งอะ พอเราดีใจอุ้ยปิดอีกแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ คือสุดๆจริงๆแล้วอะ
อืม แต่ก็พอพอเขามาจริงๆเราคาดหวังไหม
คาดหวังสิคะแต่ยังไงมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแรกๆเราเข้าใจว่ามันต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะ มันต้องอดทนก่อนก่อนกว่าโลกนี้จะซาจริงๆมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ก็คงอีกนานนะคะอยากให้รัฐบาลเยียวยาคนที่อยู่ชายแดนอย่างนี้สักพักเริ่มก่อนนะคะ
สภาพเช่นนี้เกิดขึ้นกับร้านค้ากว่าร้อยละเก้าสิบในตลาดตาบาที่เคยเนืองแน่นไปด้วยผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยว วันนี้ถูกปิดตาย ร้านค้าทิ้งไว้เพียงร่องรอยของบิลค่าน้ำและค่าไฟที่เจ้าของไม่มีเงินจ่ายและได้ย้ายออกไปนานแล้ว นางสาวเดาะสาวโฮยา แม่ค้าขายผลไม้และสินค้าเครื่องใช้ในครัว เป็นแม่ค้าไม่กี่คนที่ยังขายที่นี่ เพราะไม่มีที่ไปเหมือนคนอื่นๆวันนี้สินค้าของเธอเสียหายเพราะขายไม่หมด ยิ่งช่วงที่มีฝนตกทำให้ผลไม้และสินค้าเสียหาย ข่าวการเปิดด่านจึงสร้างความดีใจให้กับเธอ
ก็ต้องอดทนต่อไปก็ต้องสู้ต่อไป เพราะว่ามันไม่รู้จะไปเริ่มต้นใหม่ที่ไหนแล้วใช่ไหมอยากจะไปเริ่มต้นที่ที่อื่นมันก็แย่
แต่นี้ถ้าสมมติเขาเปิดด่านได้เราก็มีความหวังมากขึ้นเนาะ
ใช่
การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาทำให้ด่านพรมแดนไทยมาเลเซียปิดด่านทันที และแม้จะมีการผ่อนปลนให้มีการขนย้ายสินค้าระหว่างกันได้ แต่ที่ด่านพรมแดนตากใบ ซึ่งใช้เพียงเส้นทางน้ำและการจำหน่ายสินค้าส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่พึ่งพิงการเดินทางไปมาของนักท่องเที่ยวเป็นหลักเพื่อมาจับจ่ายซื้อของแบบเช้าไปเย็นกลับทำให้ได้รับผลกระทบอย่างหนักการประกาศเปิดด่านพรมแดนอีกครั้งทำให้หลายคนเริ่มกลับมามีความหวัง TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน